นี่ละ ไม่กินช้อนกันต้องมือตาหลิวต้องกินตาตาม
เออแล้วทำไง
ไปฟังก่อนช้อนแปลว่าอะไรหมงมั้ง นี่ช้อน นี่กลับไป
ผมจะซดน้ำอ่ะ
ผมกระดาษคุณก็ไม่ใช่ตรงกลางของอันนี้ ขอช้อนเข้าหน่อยอันหนึ่ง
ผมบอกคนนี้
ก็บอกให้
อันนี้ ขอบคุณครับท่านพี่
ชอบน้ำเยอะเนี่ย
ขอบคุณครับ โอ้โหช้อนผมนี่อย่างใหญ่เลย
เออเต้าหู้อร่อยว่ะ อืม อืม อร่อยสุดคือเครื่องในลวก ถ้าจำไม่ผิดนะผมก็สั่งนะ กินกับทานไทยจำได้ กินกันจนเหล้าหมดแล้ว อืม ไม่มีผิดหวังนะแก้ไงดีวะ
ผัดใหม่เหรอ
ไม่ได้มั้ง สงสัยเขา
มันแข็งอ่ะ
เขา อยากให้ลองชิมหมูคือว่าจะอร่อย ก็ อร่อยสุดคือตัวนี้นะครับ เต้าหู้ กลับไปผมทำแน่นอนนะครับครัวเราครัวสะใจ ทำเต้าหู้แบบนี้ครับแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปรสชาติ อืม อร่อย เยี่ยม แค่นี้ก่อนนะผมขออนุญาตหม่ำก่อนนะ
ผมข้าวคำสองแล้วนะพี่นะ เพราะว่าสปริงโรลต้องกินกับอันนี้แน่เลย ลองไหม
ลองเลย
เฮ้ย ดองนี่แหละใช่เลย
ใส่เลย เยอะไหม ก็ขายได้ไป5 วัน คืนหน่อย
ขึ้นหน่อย
กินหมดเหรอเป็นได้ของ ไม่พอแล้วมัน
15 นาทีแล้ว ก็ the best delicious for me is นี่ครับ deep fried fish ครับผมชอบนี้มากเลย
ผมชอบเนี่ย
ขอบสำหรับ Mr.hotsia เป็นเทาฟู with spicy soup ครับ ส่วน spring roll นี่ผมก็ว่าอร่อยนะ แต่ผมว่าน่าจะลองจิ้มกับไอ้นี่ดู มันพริกดองเปรี้ยว ไม่เข้ากัน
อร่อย ไม่อร่อย
เผ็ด พี่ลองดู เข้าไหม
ปลามันอร่อยเหรอ
นี่ spring roll กับนี่ ปลาผมจิ้มกับนี่โอเคแล้วกับน้ำปลา อร่อยเลย
ไม่เคย
ใช่เหรอ
กินปลามาตั้งแต่เด็กผมเลยเฉย
โอเคครับ แค่นั้นก่อนครับ Very good from Dien Bien Phu Restaurant.